สวัสดีครับผมช่วงนี้ก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยด้วยนะครับพอดีผมมีมะเขือต้นหนึ่งที่ขยายปลูกไว้ในสวนหลายปีแล้วนะครับบางทีก็แทบไม่ต้องปลูก แค่เมล็ดหล่นลงมามันก็เกิดของมันไปเองเป็นมะเขือที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับอาจจะไม่รู้จักชื่อแต่หลายพื้นที่หลายคนก็อาจจะรู้จักอยู่มะเขือชนิดนี้ไม่ใช่มะเขือเจ้าพระยานะครับอาจเรียกว่ามะเขือโบราณก็ได้นะเพราะว่าผมก็เห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้วแหละในชื่อภาษากลางเนี่ยเรียกว่ามะเขือขื่นคำว่าขื่นเนี่ยมันน่าจะหมายถึงรสที่มันเฝื่อนมันหึนนะครับถ้าเป็นภาษาอีสานนะ หรือชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือมะเขือแจ้ครับเป็นพืชล้มลุกก็อยู่ในสกุลมะเขือทั่วไปนั่นแหละแต่สรรพคุณเนี่ยมีมากมายจริงๆรสชาติอาจจะไม่หวานกรอบเหมือนมะเขือเจ้าพระยานะครับแต่มากด้วยคุณค่าทางโภชนาการมีทั้งวิตามินซีในปริมาณที่สูงมีแคลเซียมสูงแล้วก็มีฟอสฟอรัสและมีสรรพคุณทางยาที่บอกตรงว่าสุดยอดมากๆเลยครับตามที่ผมไปค้นคว้ามาเนี่ยมะเขือขื่นหรือมะเขือแจ้เนี่ยมันมีสรรพคุณช่วยขับเสมหะแก้ไอและที่สำคัญแก้ร้อนในแก้ไข้เรื้อรังเป็นยาบำรุงกำลังได้เป็นอย่างดีเลยครับแถมในตำรายาส่วนใหญ่เนี่ยยังบอกไว้ว่านอกจากจะเป็นยาบำรุงร่างกายแล้วเนี่ย ยังเป็นยาอายุวรรณะช่วยรักษาสรรพโรคได้ด้วยนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่รสชาติเนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันจะ ออกขื่นๆนิดนึงนะครับ ออกฝาดๆประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ก็นิยมนำมาใส่ส้มตำแล้วก็มากินกับลาบประมาณนี้นะครับหรือเอามาแกงใส่เนื้อก็อร่อยดีปลูกง่ายครับมีแค่ต้นเดียวเนี่ยบางทีเม็ดหล่นลงมาก็ขยายกระจายพันธุ์ไปเอง แล้วก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายด้วยอันนี้มันเกิดขึ้นเองในสวนผมรักษาไว้นะครับแต่อย่างที่บอกไปมันไม่กรอบหวานเหมือนมะเขือเจ้าพระยาแต่ว่ามันมีสรรพคุณที่มากมาย แล้วก็ มีรสชาติที่บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าปรุงให้สุกนำไปแกงเนี่ยอร่อยแน่ผลจะออกลายๆนะครับผลลายๆแล้วก็ช่วงก้านเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีม่วงดอกเป็นสีม่วงนะครับ ถ้าผลสุกเนี่ยจะเหลือง เปลือกบางครับ แต่เหนียวนะเหนียวด้วยบางคนก็ชอบนำมาดองใส่น้ำปลาบางคนก็ชอบกินกับส้มตำเอาไปใส่ส้มตำก็อร่อยดี ถ้าเห็นเกิดในสวนของเราก็พยายามรักษาไว้สักหน่อยนะครับมะเขือโบราณมะเขือแจ้หรือ มะเขือขื่นสรรพคุณมากมายวิตามินซีสูงด้วยแถมยังมีแคลเซียมฟอสฟอรัสมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเป็นยาบำรุงกำลังชั้นดีของดีควรมีติดสวนถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ